อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Fear Perseus Mandate นะครับ เอาละโอเค เดี๋ยวให้เราทุบฝาท่อนี้ทิ้งนะ อ่า โอเค ทำไมมันมืดอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราสับสวิตช์อันนี้นะครับ อ่า เปิดไฟพลังงานนั่นเองนะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะครับ โอ้โห รอยเลือด โอ้โห ศพใครวะเนี่ย โอ้โห ศพเต็มเลย โอเค ตรงนี้ก็มีปืนสั้นให้ด้วยนะ แล้วก็มีกระเป๋าพยาบาลมีระเบิดให้ด้วย
To be in the area. Keep your eyes peeled. Copy. Copy that.
มาไนท์คอลเลอร์
I've got two men down.
มา มา มากันเยอะนักเหรอ
I'm in trouble.
นี่ นี่ไอ้พวกนักรบองค์ดำครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลง ลอดไปตักไปทางด้านนี้นะครับ ก็จะมี Health Booster Sinovac นะครับ โอเค น่าจะยังไม่หมดนะ น้อย นี่ โอ้ย โอ้โห เล่นลูกซอง มีแอบอยู่ข้างในด้วย อ่ะ ดูกันต่อยังมีเหลืออยู่ปะเนี่ย น่าจะ มีนะ
Target in sight. We have a situation.
นี่นี่
I'm in trouble. You're exposed.
อ่ะ อยู่ไหน มา เฮ้ย
Get to cover.
มีด้านหลังมาด้วย
You have a
นี่ มาเข้ามา โอเค โอเค เรียบร้อย หมดแล้ว ไป เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนี้นะครับ รอยเลือดไข่อะ อันคนออริจินด้วย โอ้โห อย่า มาหลอนแถวนี้
He robbed her of her childhood, stole her children, and took her life.
อุ้ย
My mother does not like thieves.
แม่ของฉันไม่ชอบพวกขโมยเหรอ อ๋อ แม่ห่วงลูกนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวเรา <laughs> ลังยาตรงนี้ไม่มี โอเค เดี๋ยวไปทางด้านนี้นะครับ อโนโลจิน ใครอะ ไปดีกว่า ไม่เอาแล้ว เออ หลอน หลอน ไม่เอา เฮ้ย ตาย โอ้ย โอ้โห มีหลุมดำด้วย แม่ เล่นทีเผลอนี่หว่าไอ้บ้านนี่ โอเค เดี๋ยวเขา อะไรอะ โอเค ไปไปไปเข้าไปข้างในนี้นะ มีอะไรป่ะ ไม่มี โอเค ไป โอเค ตรงนี้มีระเบิดอยู่ด้วยนะ นี่นะ ไป ไป โอ้ ไม่มี โอเค
Document it all. Leave nothing out. Yes, sir.
ผีเด็ก มาทำอะไรอะ เอา อุ้ย
What the fuck?
อุ้ย ผีเด็ก อุ้ย ไอ้พวกนักรบองค์ดำโดนผีเด็กเล่นงานครับ เละเลยอะ โอ้ ผีเด็กแกซาดิสเหลือเกิน ไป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  อยู่ทำไม ไปดิ โอ้ย เลือด โอเค เข้ามาทางด้าน
Clear the area.
นี้นะครับ
Target acquired. Copy that. Grenade, get down! Got it.
หน่อย หน่อย มา ไอ้พวกนักรบองค์ดำ นี่แน่ โอเค หมด เคลียร์ โอเค เก็บกระสุนให้หมด ไป เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะครับ ศพ โอ้ มี มีศพนักวิทยาศาสตร์ด้วย โอเค เดี๋ยวเราดูข้อมูลอันนี้หน่อยนะ
The facility and placed us all under precautionary observation.
โอเค Players เหรอ โอ้สภาพ Unknown Origin โอ้ยโอ้โหกระจกแตก ฉันทำอะไร ศพโครงกระดูกเต็มเลย ไปไปดีกว่า ไม่เอาแล้ว ไม่อยู่แล้ว โอเค ไปทางด้านนี้นะครับ โอ้ มีหลุมดำด้วย <laughs> ไม่มีทางหรอก โอ้มีหลุมดำด้วย โอ้โห ไม่ได้แอมกูหรอก <laughs> โอเค เดี๋ยวเราดูทางอันนี้นะครับ เป็นข้อมูลสำคัญนะ
My name is John Byers. I'm a geneticist with Armacham's Perseus Project.
จอห์น ไบเออร์ส
The entire facility is in lockdown.
เอ่อ เป็นใครสักคน
We are being held prisoner.
ชื่อ Geneticist เหรอ
Get the federal. They're here.
เกี่ยวกับโครงการของ Perseus นะ
Something has gone wrong with the second prototype.
อุ้ย เกิดความผิดพลาดจาก prototype ตัวที่ คนที่สองนะ
I never cared much for him.
อ๋อ ไอ้นี่นี่เองคือ prototype ที่สองนะ ไอ้แพ็กตันเพทเทลนะ โอเคปะ ทำไมมืดขนาดนี้เนี่ย โอ้ย มาหลอกกูทำไม เออ อย่ามาหลอกหนูเลย <laughs> พุทโธธัมโมสังโฆ ลิโพกระทิงแดงแสงโสม อย่าเข้ามานะ Unknown Origin ไม่เอา โอเค ไปด่วนครับ รีบไปด่วน มีอะไรไม่รู้ ไม่อยากรู้ อุ้ยเอาลิฟต์ล่วงได้ไงอะ เออ บายบาย ใครอยู่ไม่รู้ด้วยล่ะ ฉันไม่ได้ทำนะ น้อย นี่ ไนคอลเลอร์ครับ นักรบองค์ดำ
We can't stop it. Does anyone have a visual?
นี่เข้ามา โอเค น่าจะหมดแล้วแหละ อืมอืม โอเค เดี๋ยวเรา <coughs> กดสวิตช์อันนี้นะครับ เปิดประตูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าประตูข้างในนี้นะ Unknown Origin อีกแล้ว ไม่เอานะ ใครอะเชนเหรอ โอเชน ไปไปไปกดลิฟต์ลงนะครับ โอเค ลงมาถึงตรงนี้แล้วนะ โอเค มีอะไรปะ นี่น่าจะเป็นชั้นที่สองแล้วนะ โอเค ไอชั้นแรกที่ผ่านไปนี่คือโรงงานผลิตมนุษย์โคลนนั่นเองนะ นี่จะเป็นอันที่สอง ศพนักวิทยาศาสตร์เต็มเลย โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาทางด้านนี้ โอเค เหมือนไม่ค่อยมีคนเลย โดนเก็บหมดแน่เลย Unknown Origin อีกแล้ว โอ้ย ผีอ้าวโอ้โห อ้าวศพ ศพลุกขึ้นมาเอา เอาสงสัยเมาเนื้อนะครับ ไปโดนตัวไหนมาก็ไม่รู้
Just heard from level one. There was heavy fighting there. Baker two isn't responding.
โอเค
Where the hell is everyone? I'll check it out.
โอ้ยไอ้นี่พวกนักรบองค์ดำครับ เอ้ triple kill
You wiped out the whole squad.
โอเค ตายหมด โอเค เดี๋ยวเราเข้ามา เข้ามาทางด้านนี้นะครับ นี่มีอะไรปะวะ ไม่มีนะ โอ้ยอันนี้มีปืนตะปูอยู่ด้วยนะ โอเค เข้ามาทางด้านนี้
Check it out.
หน่อยมา นี่ ไอ้พวกไนท์คอลเลอร์
Visual confirmed.
อุ๊ย
Get down! Can anyone see him? Need reinforcements.
โอเค มันเป็นอะไรวะตรงนี้
What's your status?
มา นี่ไอ้นักรบองค์ดำ
I've got two men down.
โอ้ยมึงเล่น Repeating Cannon เลยเว้ย โอ้ย โอ้ย Repeating Cannon เอาแล้ว
Got company.
อุ้ย
Can you see him?
มา นี่แน่ โอเค น่าจะหมดแล้วแหละ ไป เข้าไปข้างในนี้ต่อนะครับ รอยเลือดใครวะเนี่ย โอเค ลงบันไดไปนะครับ ใครอะ <laughs> เออ ผี ผีตัวไหนอะ ไม่เอานะ อย่ามาหลอกหนูเลย โอเค กระโดดนะครับ เอ้ย อุ้ย โอ้ หน่อย มีหลุมดำ โอเค เก็บกระเป๋า เก็บลูกระเบิดด้วยนะ อันนี้มีป้อมปืนอยู่ด้วยนะ มาอีกแล้วไอ้หลุมดำ โอ้โห มา อย่ามาเยอะ อะไรอะ Unknown Origin มาบ่อยเหลือเกินช่วงนี้ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องมืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ
They should have left us alone here together.
โอเค อันนี้ก็มีกับระเบิดอยู่ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราลงมาทางด้านนี้นะครับ โอ้โห โครงกระดูกเต็มเลย อยากเอาไปตุ๋นสักสักเจ็ดวันเจ็ดคืนนะ เออ ผี เอาไปตุ๋นถ้าเป็นน้ำซุปอ่ะ โห อร่อยดี โอเค ขึ้นบันไดมาทางด้านนี้นะครับ Reclaim เอฟ ไฟว์ นะ
Target is confirmed to be in the area. Keep your eyes peeled.
โอเค ตรงนี้ก็มี Health Booster Sinovac นะครับ อ่า เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า
One, regroup. We have a secure.
อ่า
Got three men down.
โอ้ยมึงเล่นปืนตะปูด้วย โอเคอุ้ย โอ้ยไอ้นี่เล่น Repeating Cannon เออเออ โอ้เล่นปืนแรงด้วย อุ้ยโอ้โหไม่มีเหลืออยู่ โอเคหมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะ และขึ้นบันไดตรงนี้นะครับอ่าเก็บปืน Repeating Cannon โอเคตรงนี้มีเกาะอยู่ด้วยนะ โอเคลงบันไดทางด้านนี้นะครับ มี Repeating Cannon ด้วย <laughs> ของชอบของครอบครัว โอเคเป็น สี่สิบหก นัดแล้ว เหลือเฟือ โอเคตรงนี้ให้เรากดนะครับอ่า เพื่อให้มันลงมานั่นเองนะ เปิดเส้นทางนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินผ่านมาทางด้านนี้นะครับ โอเค
All units, Bravo Foxtrot, going now.
โอ้ย
Watch it.
อุ้ย โอ้โห มีป้อมปืนด้วย โอ้เล่นจนรีเฟกหมดเลย โอ้โห ไปไปไป ลุยกันต่อ โอเค โอเคหมดหรือยัง อุ้ย เฮ้ย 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 โอ้โห ไอ้นี่ โอ้โห ไอ้นี่โยกหลบโคตรเก่งเลย โอ้โห โอ้ย ระดับบอสเลยมั้งเนี่ย หืม ยกหลบโคตรเก่งเลยอะ โอเค ไป ไป ลุย กัน
All right, they are mercs, but they obviously didn't cobble a team together to do this. This is a permanent freestanding army. Never seen anything like it before. There are no names, no I D of any kind on any of them.
พวกนั้นไม่มีชื่อไม่มี ไอ ดี
But they've got files on us. You, me, Betters, Chen.
Better Change
Whoever they are, they're connected.
อืม
The more I see of this, the more I don't like it.
อืม โอเค ตรงนี้มีกระเป๋าพยาบาลอยู่ด้วยนะ และลงมาทางด้านนี้ อ่า
I felt her reach out and walk through their minds.
ใครอะ เฟสเทลมาทำไม เออ มาทำไมเฟสเทล
She found me
โอ้ย โอ้โห
here, hiding from her,
โครง กระดูกเต็มไปหมด
if you can imagine such a thing.
อืม
They were trying to protect me.
อืมอืม
<laughs> Foolish of them, really. She was my mother.
เธอเป็นแม่ของฉัน โอเค ก็คืออัลมานั่นเองนะ โอ้ย ไอหลุมดำ โอเค เดี๋ยวเรากด อ่า เปิดทางให้มันลงมานะครับ อืม โอเค ไป อืม อืม เฮ้ย มีป้อมปืนด้วย ไป อืม อืม อืม
Check that out. We have a situation.
โอ้ย มา มา นี่ นี่แน่ อุ้ย เล่นลูกซองเลยอะ โอเค เข้าประตูทางด้านนี้ อุ้ย โอ้ มีป้อมปืนไม่บอก มีปะวะ ไม่มีนะ อืม ไอพวกนี้ขยันวางเหลือเกิน เออ
Let's end this fuck. Now.
เฮ้ยนี่แน่เอาไป เอาไป นี่แน่อะ นี่แน่ เฮ้ย นี่แน่เอาระเบิดไป นี่แน่ โอ้โหควันควันควัน โอ้โห อุ้ย เนี่ยกลับระเบิดไป
This is far you're going.
โอ้ย
It's time you learn something. Move in.
หน่อย นี่แน่ นี่แน่ อยู่ไหนวะ นี่แน่ โอ้ยบอสนะเนี่ย <laughs> โอ้โอเคเก็บป้อมปืนเก็บกระเป๋าพยาบาลให้หมด <laughs> โคตรโหดเลยอะ โอเคเล่น grenade launcher ด้วย โอเคเก็บเก็บเก็บ โอเค อ้าว เฟสเทล
Did I tell you about my brother? <laughs> You remind me of him. I didn't like him either.
โอเค ดูเหมือนว่าเฟสเทลระลึกความหลังกันอยู่นะ
<laughs> I never met my brother
ฉันไม่มีวันพบ
until the day
พี่ของ ฉัน
he killed me.
จนกระทั่งวันที่เขาฆ่าฉัน
We're a
เราเป็นครอบครัวที่ซับซ้อนนะ
complicated family. Wouldn't you agree?
เห็นด้วยหรือเปล่า ไม่เห็นด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลงไปทางด้านนี้นะครับ โอเค อ่ะ เรียบร้อย ถึงที่หมาย อ่ะ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ